หวัดดี ฉันมารายงานตัวแล้ววันนี้แต่ไอ้มองไม่เห็นฉันขึ้นมาดีกว่าไอ้แต่ไอ้มองไม่เห็นขึ้นมาเว้ยฉันชื่อ น้องชาโน แม่สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ ต่อไปต่อไป ต่อไปเจ้าไข่มุกว้ายเจ้าหมี
ฉันชื่อว่าหมีขี้เกียจนะ
ก็คืออะไร
หมีขี้เกียจไง
ล่ะ โอเคเราอยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคโอเค
รอเพื่อนๆเราก่อนนะ ต้องแตงแตงแตง
สวัสดีฉันชื่อว่าอียอ
ข้าคือบียอ
ฉันเป็นคนที่ขี้เกียจและเบื่อนะ
ข้าก็จะขี้เกียจน้อยตอกตอกตอก
ฉัน อยู่ตรงนี้ดีกว่า
ข้าบียอ ข้าคือบียอ
สวัสดีฉันชื่อว่าพิกเลตนะ
ไหนเจ้าพริกเด็ดมาอยู่นี้เลย
ฉันก็เป็นผู้ชายแหละเหมือนกับอียอนะทุกคน
จ้าข้าเป็นพิกเลตมาอยู่ตรงนี้กัน
ฉันชื่อว่ามะม่วง
ฮะ
ฉันน่ะเป็นลาบูบูที่เจ๋งที่สุด
อ๋อ เหรอ
แล้วหัวฉันก็นิ่มด้วยนะ
จะตื่นนอนหรือยังเจ้ามะม่วง
นอนตั้งนานแล้ว ต่อไปคนสุดท้ายขอแสดงการนางเอก
นางเอกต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 อกอ๋อสวยจังเลยนะ
สวัสดีฉันชื่อว่านางเอกกระต่ายไข่มุก
ฉันชอบเธอไข่มุก
ทำไมอ่ะ
เธอสวยอะ
ฉันไม่ได้สวยฉันเป็นกระต่ายฉันบินก่อนนะ
โอ้ยมาก่อนมานี่ก่อนมาหาฉันก่อนได้ไหม มาหาฉันก่อนมาหาฉันก่อน
สงสัยเขาขี้อายน่ะ นางเอกเขาชอบขี้อายนะ
มะม่วง เพื่อนเธอ มะม่วงมะม่วง
อะไรอันนี้มันหมีขี้เกียจมีอะไร
บอกน้องไข่มุกมาหาฉันหน่อยฉันคิดถึงเขา
โอเคเดี๋ยวไปบอกให้เลยอยู่ตรงนี้นะ
โอเค
ไข่มุกทำไมเธอไม่มาสักทีอ่ะก็ฉันไม่ชอบเขานี่ฉันเป็นนางเอกนะยะ
ไข่มุกมาหาฉันหน่อย จบแล้วเร็วๆไข่มุกมา ไข่มุกมา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยขอบคุณนะมาหาฉันจุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อยจุ๊บ
ไม่ เขาขี้อายนี่เอาไปเอาไปอ่ะ
จุ๊บกันหน่อยจุ๊บเออขอบคุณบ๊ายบายก่อนแล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เจ้าบิยอ บิยอก็มาด้วย
ขอโทษนะทุกคนตอนนี้นางเอกกำลังวุ่นวายอยู่นะบ๊ายบายนะ
ฉันมาแล้ว ใครจะไปขี่หลังข้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า